ครับขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับช่องเบลล์ลายไทยนะครับมาในรอบค่ำนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ 0625456564 ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม 020359264 890 ครับชื่อบัญชีสุชาติ รุ่งอินนะครับวันนี้ก็มีไฮไลท์ของวันนี้นะมีหลวงพ่อเดิมพี่ให้ทันอย่างเดียวนะครับนี่คือ มีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดเก่าแต่ว่าบิ้วใหม่ครับ ใบเนี่ยบอกเลยว่าแม่ ดูง่ายเหลือเกินครับ แต่ด้ามเป็นด้ามบิ้วใหม่แล้วก็ปอกเนี่ย ทำใหม่นะครับดูนะครับ เป็นการเก็บรักษาของโบราณครับเดี๋ยวผมให้รับชมทีละรายการครับพี่ รายการแรกเป็นพระปิดตาครับ ดูนะเป็นปิดตาปลดหนี้ครับพี่หายากนะครับก็ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวปิดได้เลยพี่ รายการนี้คือปิดตาปลดหนี้ นี่นะครับก็วัดเกาะแก้วครับ อรุณนารามครับ ยันตัวนี้เป็นยันหลวงปู่โตะนะครับพี่ก็ ไม่แน่ใจว่าใช่หลวงปู่โตะหรือเปล่านะครับก็200 บาทครับเป็นรายการที่1ครับพี่ ต่อไปเป็น รายการที่2นะครับรายการที่2มาเป็น พี่ดูครับ นี่คือพระปิดตาเนื้อเก่าๆจัดๆเลยครับ เนื้อจัดมากนะพี่บอกกันเลยก่อนเลยว่าจัดจริงๆครับ รายการนี้ขอที่500 บาทครับพี่ มันมากเลยนะครับพระนะครับเป็นพระเก่าครับพี่ ปิดตายันยุ่งนะครับ เป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3นะครับพี่ รายการที่3เป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับพี่ดูนะครับ นี่คือของดีของเก่าเมืองระยองครับดูนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ที่ระลึกนะครับดูนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับก็ใครชอบเหรียญนี้ก็ขอที่400 บาทครับพี่พร้อมเลี่ยมกรอบตลับเดิมครับ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จพี่ดูนะครับนี่คือสมเด็จ เก่าๆครับบางขุนพรหมนะพี่เนาะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเก่าๆเลยนะครับ เป็นของดีครับพี่ดูนะครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับใครชอบก็ปิดได้เลยครับพี่ นี่ครับ FC ผมโทรมานะครับคุณพี่ประเสริฐนะครับก็เดี๋ยวผม ทำการไลฟ์สักครู่นะครับเดี๋ยว พอลงไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เลยนะครับ พี่ประเสริฐเนี่ยถือว่าเป็น FC ประจำผมเลยนะก็ ปิดอยู่ตลอดครับปิดทุกวันครับพี่แม่ แกปิดทุกวันจริงๆนะครับแล้วก็ปิด วันหนึ่งหลายองค์ครับบางวัน3 องค์ 4 องค์บางวัน ถ้าไม่มีใครปิดก่อนแกนี่แกปิดหมดนะครับ แทบทุกรายการครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาพระอินทร์ครับเป็นเหรียญปี16หันข้างครับพี่เหรียญนี้ดวงตาคมมาก ดูนะครับตาคมมากในตาเนี่ย แล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยผมบอกเลยว่าคมจริงๆครับเส้นขนแมวเนี่ยวิ่งทั้งเหรียญเลยนะพี่ เป็นเหรียญเก่าเดิมใครชอบเหรียญนี้นะพี่ ใครชอบนะ ผมขอที่500 บาทแล้วกัน แบ่งเลยนะวันนี้ครับก็ เดี๋ยวค่อยรับชมมีดหลวงพ่อเดิมนะว่าผมจะเปิดเท่าไหร่นะพี่เพราะไม่ใช่ของฝากครับก็ราคาเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับพี่ ผมไม่เปิดแรงนะครับเหรียญนี้ก็เส้นขนแมวเพียบครับพี่เหมือนกันนะครับก็ หลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อเจียวเหรอ น่าจะเป็นหลวงพ่อเจียวแล้วครับดูนะครับเพิ่งเคยได้ยินครับหลวงพ่อเงียวเงี้ยวเหรอจอจานนะครับไม่ใช่ หลวงพ่อเจียว ชื่อแปลกๆนะพี่ ชลบุรีครับพี่ วัดอินทารามนะครับดูนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ก็ขอที่200 บาท เป็นเหรียญแปลกๆครับ รายการต่อไปเป็น พระลีลายืนครับพี่ดูเนื้อจัดจ้านครับ องค์นี้นี่ถือว่าจัดจริงๆครับ เนื้อมันมากครับพี่ดูนะครับเป็นพระสภาพใช้ครับสึกๆครับองค์นี้ขอที่400 บาทพี่ดูดอกมะขามเปียกนะ ไม่ใช่ ใครเอาอะไรมาสลัดเอาหมึกมาสลัดไม่ใช่นะพี่ นี่คือแร่ดอกมะขามเปียกอยู่ด้านในเลยครับ แล้วก็ มีร่องรอยการใช้เดิมโบราณครับ รายการนี้ผมแนะนำให้เก็บเลยนะครับพี่ก็ ราคานี้เองครับ400 บาทนะพี่เนาะ รายการต่อไปครับเป็น สมเด็จวัดเกตชัยโยพี่ดูครับ นี่คือสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับก็เนื้อมันๆแบบนี้ครับ มวลสารเพียบพิมพ์เป๊ะครับพี่ดูนะครับเป็นพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่ครับมีร่องรอยการฝนยาหรือเปล่าด้วยดีครับ ส่วนใหญ่สมเด็จเนี่ยจะมีการโดนฝนเยอะนะครับ รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินครับ ผมตกใจเมื่อกี้ว่าทำไมตู้สั่นเองได้ครับยังงงอยู่ครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเป็นปี15นะครับดูนะครับ ไม่มีแล้วนะพี่เหรียญนี้แบบนี้สวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าหายากครับพี่ รายการนี้ผมขอที่900 บาทนะครับใครปิดนี่โชคดีครับพี่ดูเหรียญครับ คมกิ๊บเลยพี่ ดูนะครับถึงสภาพไม่สวยมากครับก็ไหลไม่แทบไม่เหลือนะแต่ว่าพระนี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่ ดูให้ดีนะครับ ค่อนข้างเป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากๆครับ ใครชอบนะครับรายการนี้ก็ ผมแนะนำให้ปิดเลยพี่900 บาทนะครับก็เบาๆครับ ราคาผมจับต้องได้นะครับไม่ใช่อยู่บนดาวนะครับ นี่ครับ รายการต่อไปครับเป็น มาคู่กันเลยครับพี่ดูนะครับนี่คือเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่ สภาพเดียวกันนะครับ ดูครับขวัญถุงพี่ดูนะครับย่นๆแบบนี้เลย เก่าคลาสสิกเดิมครับ700 บาทครับ เป็น รายการก่อนปิดท้ายเนาะพี่เนาะต่อไปเป็นสักองค์หนึ่งครับพี่เนาะดูครับกรมหลวงชุมพรครับ นี่นะครับสักเหรียญหนึ่งนะครับก็นานๆจะได้มาครับพี่ แล้วมีการตอกโค้ดด้วยนะเหรียญนี้ก็ ด้านหลังแบบนี้พี่ดูครับดูความเก่า นี่คือย่นๆแบบนี้เลยนะพี่เป็นพดขึ้นเลยครับ สภาพนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ ดูนะครับ พระมานี่ต่อไปอีกองค์หนึ่ง นี่คือหลวงพ่อเงิน รายการนี้ขอที่400 บาทครับพี่นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดทรงธรรมครับรุ่นแรกวัดทรงธรรมนะครับ เป็นพิมพ์แบบปี15ครับ เหมือนคอแอลนะพี่ ครับ400 บาทเอาราคานี้พอนะครับ รายการต่อไปครับมาคู่กันครับพี่ เห็นว่านาทียังน้อยอยู่ครับพี่ ไลฟ์ไวไปหรือเปล่าครับนี่คือทรงธรรมองค์ที่2ครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ400 บาทเท่ากันครับ รายการต่อไปเป็น หลวงปู่ทิมพี่ดูหลวงปู่ทิมครับ ดูยันเต็มนะครับต่อโค้ดเต็ม นี่คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ดูนะครับ เป็นของดีของเก่า นี่ครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ปี18ครับดูนะครับ นี่ เป็นของเก่าเลยนะครับก็รายการนี้ขอที่700 บาทครับพี่หลวงปู่ทิมครับเหรียญนี้ค่อนข้างน่ารักครับ รายการต่อไปครับเป็น มาให้ครบสูตรเลยครับต่อไปหลวงพ่อเดิม เป็นรายการปิดท้ายนะพี่น้อง8 นาทีผมจะลงประมาณไม่เกิน9 นาทีกว่าหรือ10 นาทีนะครับ นี่คือมีดหลวงพ่อเดิมผมให้รับชมแบบนี้เลยนะพี่ดูครับเป็นมีดควานช้างครับเหมือนพระขันนะพี่ ทรงเดียวกับพระขันนี่คือมีดหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ดูครับดูตัวยันนี่คือการบ่งบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับพี่ แบบนี้บอกเลยว่า ไม่มีแน่ครับยากครับพี่ นี่นะครับเป็นใบมีดหลวงพ่อเดิมเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่รายการนี้ผมขอที่ 2,000 บาทครับพี่ใครชอบก็ปิดได้เลยครับ พร้อมฝักพร้อมเล่มครับพร้อมใช้งานครับแล้วก็เรียนแบบนี้ว่า เข้าเล่มใหม่ครับพี่เพราะว่าเล่มเก่าเนี่ยค่อนข้างจะผุและพังไปแล้ว ซึ่ง เป็นของเก่าเนาะพี่เนาะก็เป็นได้ครับบางทีงาแตกอะไรแตกออกไปเนี่ยใช้งานไปเนี่ยแตกนะพี่ เงินเนี่ยแตกไปครับก็จบครับพี่ใช้ไม่ได้ครับเขาก็ต้องคนโบราณครับ ก็มีการตกแต่งครับพี่ดูนะครับ ไม้ยังเก่าเลยนะพี่แล้วก็ ดูพี่ดูมอดกินไม้ดูครับอันนี้เรื่องจริงนะครับ แล้วมีดเนี่ยผมบอกเลยว่าขนาดเนี่ย แบบนี้เลยครับพี่ ใหญ่มากพี่ดูนะครับ ใหญ่มากครับ นี่คือมีดหลวงพ่อเดิมราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากพี่ได้ไว้เนี่ยพี่โชคดีเลยครับ แล้วก็พร้อมฝักเลยครับ เขาทำมาเดิมๆแล้วครับดูชาวบ้านทำพี่ดูครับ ดูครับ แหม่ นี่คือฝีมือชาวบ้านครับ ข้อมูลเนี่ยตกผลึกจากคุณตาครับก็บอกมาว่าเขาให้ชาวบ้านทำให้นะครับ คนที่ทำมีดเป็นนะครับเขาก็ทำครับ นี่เขาเรียกสันตรงนี้เขาเรียกสันปลาช่อนนะพี่ จะอยู่ตามกระบุงตามตะกร้าครับ ครับผมก็ EP นี้จบลงครับสวยสดงดงามครับ FC ท่านใดชอบรายการไหนก็ปิดได้เลยนะครับพี่ก็ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ PFC ทุกท่าน รับชมผมอย่างมีความสุขครับความรู้นะผมไม่มีมากนะพี่เพราะว่าแหมไม่ใช่เป็นเซียนพระไม่ได้เก่งอะไรมากมายผมก็เพียงแค่ไลฟ์ ได้ครับพี่บอกเลยว่าไลฟ์เป็นดูพอเป็นบ้างเล็กน้อยครับ ก็อันไหนสวยก็พอรู้ครับพี่ แต่ว่าเรื่องราคาอะไรเนี่ยผมไม่คล่องนะครับแต่มีดเล่มนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปพี่โชคดีครับ ครับก็ขอให้ทันอย่างเดียวขอให้ดีขอให้ได้ครับพี่ ครับก็หมดเวลาครับพี่ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ